คุณผู้ชมครับ กระเป๋าเป็น accessory ชิ้นสำคัญของคุณผู้หญิงที่มีชื่อเรียกมากมายเลยครับ และมีกระเป๋าบางชนิดครับ ที่มีชื่อของอวัยวะอยู่ในชื่อเรียกกระเป๋าด้วย ส่วนจะมีอะไรบ้าง เราฟังจากคุณหมอรวงข้าว แพทย์หญิงณฐามณีสิริภัคพันธ์ คุณหมอผู้มีศิลปะในการใช้ชีวิต จะมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังกัน เริ่มจากกระเป๋าใบแรก handbag ครับ
ค่ะคุณป๊อปคำว่า hand แปลว่ามือ bag แปลว่ากระเป๋า ดังนั้น handbag ก็คือกระเป๋าถือค่ะ
แล้วถ้าเป็น shoulder bag ล่ะครับ
Shoulder แปลว่าไหล่ ดังนั้น shoulder bag จึงหมายถึงกระเป๋าสะพายไหล่ค่ะ
แล้วถ้าเป็น waist bag ล่ะครับ
Waist แปลว่าเอว ดังนั้น waist bag จึงหมายถึงกระเป๋าคาดเอว
แล้วถ้าเป็น eye bag ล่ะครับ จะเป็นกระเป๋าแบบไหนครับ
Eye bag ไม่ใช่กระเป๋าค่ะคุณป๊อป แต่หมายถึงถุงใต้ตา ที่เป็นถุงไขมันที่มีลักษณะเป็นถุงที่บวมออกมาบริเวณใต้ตา ซึ่งโดยปกติแล้ว เมื่อเราอายุยังน้อย ไขมันใต้ตามักจะยังไม่นูนออกมา เพราะผิวหนังใต้ตายังมีความกระชับอยู่ แต่เมื่อเราอายุเพิ่มขึ้น ผนังเปลือกตาล่างจะเริ่มไม่แข็งแรงและหย่อนคล้อย ส่งผลให้ไขมันเคลื่อนตัวออกมา จนมองเห็นเป็นถุงใต้ตานั่นเอง ซึ่งวิธีที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดถุงใต้ตา ก็คือการหมั่นใช้ครีมบำรุงรอบดวงตา อย่าขยี้ตา และที่สำคัญต้องไม่อดนอนและไม่เครียดด้วยนะคะคุณป๊อป
ต้องขอขอบคุณคุณหมอรวงข้าวแพทย์หญิงณฐามณีสิริภัคพันธ์ด้วยนะครับ